สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาแอวค่ะ อายะเสียบรักนะฮะ ก็ หลังจากปีใหม่นะคะ อันนี้ก็เริ่มงานมาวันแรกนะคะทุกคน ตอนที่หยุดปีใหม่ไปเนาะ อายะ ดูท่อเสียบปลั๊กนะทุกคน ป๋าตุงสวัสดีค่ะ น้องสวัสดีค่ะ ใช่ปลั๊ก มีวาร์ปด้วยนะทุกคนนะ ใช่ปลั๊ก เอาไม่ใช่ปลั๊กจัดจ้านนี่ เดี๋ยว มีวาร์ปอ่ะทุกคนล่าสุด ใช่ปลั๊ก เนี่ย สนองเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้วันเกิดอื่นหรือเปล่านี่ วันนี้วันเกิดเพื่อนปลั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยวันนี้วันเกิดเหรอ ฮะฮะ ฮะฮะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อึนอึนอะไรอึนเขินนี่ เขินเพื่อนตัวเองก็ได้นี่ อ่ะทำไมมันทำไมมันเงียบเงียบอ่ะ ต่อไปนะจ๊ะน้ำแมนเดนซิ่งจ้ะ
เตือนกี่เลย
<laughs>
เตือนกี่
ดัมแมนเรซซิ่ง อดีตเคยเป็นดัมแมนเรซซิ่งนะ เดี๋ยวให้ดูหน้า พ่อบอกว่าจะยังไม่ใส่ กันชนนะคะไออีกอีก ที่เคยใส่ ข้างล่าง <laughs>
เออนู่นนู่นดิ
ร้านเพื่อนเพื่อนเลย
นี่ก็ป๋าตุงกับเสียนิ่มนะคะ
ที่เป็นอย่างอย่าลืมตัวได้เลย
น้องมิ่งอย่าลืมตัว
<laughs> บอกว่ารอ รอไงกว่าจะได้ใส่อีก ลืมตัวเหรอน้องแมนซิ่ง ท่านน้องแมนซิ่งทำไมลืมตัวเนี่ย <laughs> นี่ก็รถไถ คูโบต้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู เติมให้เติมให้ เขาเขียนมาอย่างเงี้ย
จะซ้ำบางทีเลยบางที
นี่ค่ะ วันนี้ก็ มาคนเดียวนะคะทุกคน
เนี่ยตามคำสั่งเดินเสื้อเอง เอสั่งไว้เราเดินตามคำสั่ง ไปได้ด้วย
เอาของไงคือบ้านนี้ไปไป เป็นจำนวนกันดีเลย ไป ไป ไงไงก็เมียน
ยังอันนี้คือมิ่งยังไม่เข้าไปดู บ่อเลยนะคะ ป๋าตุงคะ
ครับ
ถมตรงนั้นเสร็จแล้วยัง ถมอ๋อ <laughs>
น้องมิ่งไม่ไปเรียนหรอก
ยังค่ะยังไม่เปิดค่ะ อย่าลืมใส่แมสนะคะเวลาออกไปไหนมาไหนนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะคะโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดแล้ว ปีใหม่แล้วค่ะ
มีคันแนวนะ
อยู่ในแมสนี่ก็ยิ้มตลอดนะทุกคนนะ ไม่รู้เป็นไรดีดอะไรมาหรือเปล่า อ๋อไม่น่าจะใช่หรอก <laughs>
อ๋อคือ
อ้าว จะใส่รั้วไหมนะ ไม่น่าจะใส่หรอกเพราะว่าความชำนาญด้านการขับ แต่ละคนนี่ขับนานมากนะคะ ส่วนมิ่งนะคะ ก็ เรื่อยๆนะคะ ไปเลยลูกพี่ นู ต่อไปนะคะ หกล้อลำกรีนนะคะ ขับโดยปรมาจารย์เสียเกาะนะฮะ ทำไมบางขุดเป็นงั้นอ่ะ เออ ระลึกได้จาก การ ลุย อย่างโหดเหี้ยม ดูหน้าอีกสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไม่ชื่นใจ อันนี้คือคลิปแรกนะคะของวันนี้ จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะแวะไปดูที่บ่อกันเนาะ เราจะไปแอลแมคโครนิดนึง ไปอยู่พูดล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเราเลย เอาหนูจะไถต่ออีกสักนิดนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ เริ่มปีใหม่นะคะ ช่วงต้นเดือนมกเอ่อมกรานะคะ ก็ หนาวหนาวหน่อยนะคะ ก็ไม่หน่อยค่ะ เมื่อวานสิบเก้าองศานะคะทุกคน คิดดู กว่า กว่าจะอาบน้ำได้ต้องท่องนะโมสามจบก่อนนะคะแบบอื้อหือกว่าจะอาบน้ำได้นี่ ยอดเลย คือแบบ ต้องบอกว่าอาบน้ำด้วยความเร็วแสงก็พูดได้นะคะ ตัดผมแล้วค่ะ แต่ว่าตัด ไปคืบหนึ่งนะคะ ตอนแรกมันอยู่คืบเท่านี้ มันจะ มันจะเท่า มันจะถึงเอวแล้วอ่ะ มันอยู่ประมาณแบบ อันนี้นะคะ ก็ลงมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ก็ตัดออกนะคะ เพราะว่ามันยาวไปนะคะ แล้วก็ มันร้อนนะคะทุกคน เวลาสระผมสระอะไรมันก็แบบยากด้วยเนาะ ดูแลยากนะคะ ก็เลยต้องตัดออก บางคนรู้ก็จะตัดสั้นไม่สั้น ไม่ตัดสั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่า อยู่นาฏศิลป์นะคะ เดี๋ยวทำผมไม่ได้ ไปแล้วนะคะ ป๋าตุง โอเคค่ะทุกคน เราก็จะไปที่บ่อกันนะคะ ก็ก่อนจะจบคลิปนะคะ อยากจะบอกว่าอาจไม่สวยเท่าเขา แต่อยู่ด้วยแล้วไม่เหงาแน่นอน <laughs> พูดเล่น ก็อย่ามีคำคมอะไรให้ทุกคนแบบตลกตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ หิวอ่ะ ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวกินแต่ขนมมา โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะจ๊ะ ใครยังไม่กดติดตามนะคะ ก็คนละหนึ่งการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ